สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูอร่อยๆมาฝากกันนะคะกับเค้กช็อกโกแลตนะคะกับซอสอัลมอนด์นะคะจับคู่กันรับรองอร่อยแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะเราจะใช้ไข่แดงนะคะอยู่ที่ประมาณ3ฟองค่ะ ทยอยใส่อิลิติคอนลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ และตามด้วยนะคะแป้งอัลมอนด์ค่ะ48 กรัมค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะทีละนิดและตีให้เข้ากันนะคะคนด้วยความรวดเร็วมากๆเลยนะคะและตามด้วยนมอัลมอนด์ค่ะตามด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะตรงนี้มันจะหนืดหน่อยนะแต่พอคนไปสักครู่นะคะมันก็จะเหลวๆประมาณนี้ค่ะ คนด้วยความรวดเร็วนะคะในขั้นตอนนี้ และ ตามด้วยผงฟูค่ะ ตามด้วยวานิลาค่ะหลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พักส่วนนี้เรามาทำส่วนไข่ขาวกันนะคะไข่ขาวเราใช้3ฟองค่ะตีด้วยสปีดกลางก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปจ้า ตีด้วยสปีดสูง1นาทีและ ใส่สารแทนความหวานหรืออิลิติคอลลงไปนะคะ นะคะจนตั้งยอดอ่อนค่ะ ในลักษณะอย่างนี้แล้วแบ่งส่วนผสมไข่ขาวเป็น3ส่วนค่ะมาผสมกับตะล่อมนะคะซึ่งขั้นตอนนี้ดันลืมใส่ผงโกโก้ไปนะคะเราจะใส่ผงโกโก้นะคะในส่วนของไข่แดงเมื่อกี้นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาไข่ขาวนะคะที่ตีไว้เรียบร้อยแบ่งเป็น3ครั้งนะคะแล้วก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันโดยเบามือที่สุดนะคะ คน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  จนเป็นเนื้อเดียวกันในลักษณะอย่างนี้นะคะหลัง จากนั้นค่ะนำมาเทลงพิมพ์ค่ะแล้วไปอบด้วยรองน้ำนะคะประมาณ150องศาค่ะเป็นเวลา50นาทีนะคะเราจะได้เค้กนะคะ เราจะได้เค้กไข่ไต้หวันคีโตนะคะรสช็อกโกแลตแบบนุ่มมากๆนะคะในส่วนของนมอัลมอนด์ก่อนนะคะตามด้วยนะคะอิลิติคอนนะคะ และตามด้วยเกลือค่ะ ตามด้วยเซนทรัลกัมค่ะ และวานิลานะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ไม่เป็นเม็ดเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันหลังจากนั้น ค่ะนำไปตั้งไฟโดยใช้ไฟต่ำๆนะคะ แต่ต้องคนตลอดเวลาค่ะ คนคนคน จนมันเหนียวขึ้นแล้วก็มีรอยตะกร้อค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ซอสนมอัลมอนด์แสนอร่อยพร้อมเสิร์ฟกันแล้วนะคะ เราเอาไปราดนะคะ ในส่วนของเค้กก็ได้ค่ะสำหรับ เป็นไงมั่งคะสำหรับวิธีทำง่ายแสนง่ายลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ก็หวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ